สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมตั้งช่องสวนสลินทิพย์อยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม คลิปนี้สืบต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าเฮ็ดเกษตร บ่จำเป็นหรอกครับบ่จำเป็นเสมอไปว่าเฮาจะต้องมีพื้นที่หลายแล้วก็บ่จำเป็นเสมอไปว่าเฮาจะต้องมีต้นทุนเงินทุนหลายจังสิเฮ็ดเกษตรได้เนาะพี่น้องเนาะ มาคลิปนี้ก็เลยสิมาเว้าถึงว่านี่ครับการเฮ็ดเกษตรของผม อันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดเกษตรคือกันเด้พี่น้องปลูกผักกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้คือปลูกในกระถางครับผม ผักแพวกระถางนี่เป็นผักแพวที่ปลูกแต่ปีกายครับผมปีนี้เรียกว่าตัดขยายครับผมตัดขยายพันธุ์ลงอีกกระถางหนึ่ง วิธีขยายพันธุ์ของผักแพวเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เฮาก็เลือกเอากิ่งที่มันบ่อ่อนเกินไปนะครับไปตัดมาแล้วก็ไปแช่น้ำไว้ครับผม แช่น้ำไว้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องมันก็สิเห็นรากมันออกมา เมื่อเห็นรากออกมาแล้วเฮาก็สามารถเอามาลง ในกระถางที่เฮาเตรียมไว้นะพี่น้องเนาะ หลังจากลงกระถางไปนี่เป็นอาทิตย์ที่สองพี่น้องผักแพวเฮาก็เริ่มสิเจริญเติบโตฉะนั้นแล้วนี่การเฮ็ดเกษตรบ่จำเป็นต้องมีที่ทางครับผมมีกระถางใบหนึ่งก็สามารถสิเฮ็ดได้ครับผม <laughs> ปลูกไว้เพื่อรับประทานในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปอันนี้เข้าไปอาทิตย์ที่สามเริ่มสิออกยอดหลายแล้วพี่น้องยอดเริ่มสิงามแล้วครับผม อันนี้มันช่วงนี้เป็นหน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะมันก็ได้รับแสงมันก็เลยงามเร็วครับผมแล้วก็เฮาต้องพยายาม แสงอยู่ทางใดก็พยายามเอามาตั้งให้มันได้รับแสงนะพี่น้องอันนี้ตั้งอยู่ในห้องนอนนี่นี่พี่น้อง แต่ว่าห้องนอนมันอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านนะยามบ่ายมาแดดมามันก็จะส่องเข้ามาหน้าต่างก็เลยเอากระถางผักนี่มาตั้งไว้ในห้องมันก็เลยถือแสงมันก็เลยงามครับผม ฉะนั้นแล้วเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นต้องมีพื้นที่หลายครับผม <laughs> พอมีพื้นที่พอได้ตั้งกระถางก็สามารถเฮ็ดได้คือกันครับผม นี่คือผักแพรวตอนนี้เขาสามอาทิตย์แล้วพี่น้องพร้อมสิเก็บรับประทานเรายอดงามแล้ว ใกล้สิได้เก็บกินแล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็พอกินครับผม เราอีกอย่างอย่างที่บอกครับผมเฮ็ดเกษตรมันต้องมีใจรักเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีใจรักใจฮักเนี่ยอย่าเฮ็ดครับพี่น้องมันเฮ็ดก็บ่งามดอกครับผม <laughs> อันนี้คนมีใจฮัก คือเฮาได้ปลูกอีหยังไว้เฮาเห็นมันงามเจริญเติบโตเฮาก็มีความสุขนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าสิปลูกหวังได้กินอย่างเดียวเด้พี่น้องปลูกไว้เถอะเบิ่งนำครับเป็นไม้ประดับไปในตัวไปพร้อมครับผมเห็นมันงามขึ้นมางอกงามขึ้นมา งอมอ่ามืองามเว้นขึ้นมาเฮาก็มีความสุขครับผมในการที่เฮาได้ปลูกผักไว้ ขนาดผมปลูกต้นอะโวคาโดไว้ครับ ต้นอะโวคาโดจักปีมันจังว่าสิได้กินหน่วยนะพี่น้องเนาะผมก็ มีความสุขที่เห็นมันเกิดหน่อออกมาเกิดใหญ่ขึ้นมาพี่น้องแต่ก็บ่หวังว่าสิได้กินหน่วยมันนะแต่ว่าเฮามีความสุขในการที่เฮาได้ปลูกคือกันครับผมฉะนั้นแล้วหัวใจสำคัญของการเฮ็ดเกษตรคือต้องมีใจรักพี่น้องคันมีใจรักมันแล้วมีชอบอยากปลูกแล้วปลูกหยังเฮาก็มีความสุขครับเมื่อเห็นมันใหญ่ขึ้นมาเนาะพี่น้องนะบ่ว่าสิปลูกผักปลูกมีปลูกต้นหมากรากไม้ปลูกอิหยังก็แล้วแต่ครับผมเฮาปลูกลงดินไปแล้วเห็นมันใหญ่ขึ้นมาเฮาก็มีความสุขเฮ็ดเกษตรมันก็สิบ่รู้สึกว่าเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะถ้าใจเฮาฮักแล้วเฮ็ดหยังมันก็บ่เมื่อยมันถ้ามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ได้เวลาตัดแล้วพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านไปเฮ็ดกับข้าวพิเศษสำหรับต้องมีผักแก้มซั่นผมก็เลยมาตัดเอาผักอ่าแพรวในกระถางนี่แหละกำลังงามพอดีพี่น้องตัดได้มากำหนึ่งก็พอกินครับผมมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดอ่า ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่ พอดีมีผักอีตูแล้วก็มีผักแพรวเป็นผักกับแกล้มเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ก็ พอกินแล้วพี่น้องถ้าไปซื้อก็หลายบาทครับผมอยู่ที่ราคาผักไทยในต่างประเทศนี่ก็รู้สึกว่าราคาสูงนะพี่น้องเนาะ <laughs> พอดีมีกระถางผักในบ้านก็พอได้เก็บกินอยู่ครับอันนี้ก็เริ่มขยายออกอีกกระถางนึงครับผมพอช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงหน้าร้อนอยู่มันก็สิสามารถเจริญเติบโตได้ไปอีกจัก สองสาม เดือนอยู่ครับเพราะว่าผักแนวนี้มันเป็นผักที่อายุสั้นเนาะบ่แม่นอายุสั้นมันใหญ่เร็วนะเฮาปลูกไปจัก สองสาม อาทิตย์มันก็สามารถสิเก็บกินได้แล้ว สำหรับกระถางนี่นะพี่น้องกระถางที่ปลูกแต่ปีกายครับผมตอนนั้นผมได้ตัดกิ่งมันออกไปขยาย ไปอีกกระถางหนึ่งตอนนี้มันก็เริ่มแตก ยอดออกมาหลายแล้วครับผม ตอนนี้มีอยู่สองกระถางครับผมสำหรับเก็บกินได้แล้วนะพี่น้องเนาะสองกระถางนี่ก็เหลือกินแล้วพี่น้องอยู่กันสองคนนี่บ่ต้องได้ซื้อผักครับผมสำหรับผักแพรวนะพี่น้องเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนี่คือตัวอย่างบางตอนนะพี่น้องเนาะในการเฮ็ดเกษตรครับผมถ้ามีใจรักครับผมเฮ็ดเลยพี่น้อง บ่จำเป็นต้องมีที่ทางหลายดอกพี่น้องบ่จำเป็นต้องมีเงินทุนหลายครับผม เฮาอยากกินผักหยังเฮาก็ปลูกผักนั่นครับผม คันบ่อยากปลูกลงดินก็สามารถสิปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในถุงก็ได้ครับผมปลูกในถุงปุ๋ยที่เคยผมเว้าไปเนาะพี่น้อง ไปซื้อถุงปุ๋ยมาครับผมบ่อยากปลูกลงดินซื้อถุงปุ๋ยมาก็เฮาสามารถสิปลูกผักได้หลายอย่างหลายๆอย่างคือกันครับผมบ่ว่าสิปลูกบักพริกบ่ปลูกบักเขือเทศบ่ ปลูก อ่า บักเขือจั่งซี้ก็ปลูกในกระ อ่า ถุงได้ครับผม แล้วก็ ดูแลรักษาง่ายพร้อม เวลาใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็ เราก็ใส่ตรงจุดพร้อม มันก็บ่เปลืองปุ๋ยนะพี่น้อง ว่าง่ายๆการดูแลรักษาการรดน้ำซี้ เราก็รดเฉพาะจุดจั่งซี้ มันก็สิบ่เปลืองน้ำนำพร้อม แล้วก็สามารถดูแลได้ดี ต้นไม้เราก็สิใหญ่เจริญเติบโตได้ดีพร้อมครับผม นี่คือการเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ไม่จำเป็นว่าต้องมีที่ทางเยอะ ไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินลงทุนเยอะดอกพี่น้อง ถ้ามีใจรักเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ครับผม อันนี้ผมปลูกอยู่ชั้นสองพี่น้อง <laughs> ปลูกอยู่หน้าบ้านครับผม มันมีระเบียงน้อยหนึ่งพอได้ตั้งกระถางก็เลยเอาอันกระถางมาตั้งไว้ข้างนอกครับผม อันนี้เป็นหน้าร้อนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันหน้าหนาวก็จะได้เก็บเข้าข้างในพร้อม เพราะว่ามันหนาวครับ เมืองนี้เป็นเมืองหนาว <laughs> หน้าหนาวเก็บของไว้ข้างในบ้าน เพราะว่าคันหน้าหนาวเอาไว้ข้างนอกมันสิตายครับผม สะระแหน่จั่งซี้ก็อันนี้ผมซื้อมาจากห้างครับผม เขาปลูก อ่า เป็นเบี้ยน้อยๆมันไว้ เขาสำหรับสิเก็บกินนั่นล่ะ ผมเลยปลูก อ่า ซื้อมาแล้วมาเด็ดกินแล้วก็เลยเอามาลงกระถางครับผม ตอนนี้เขาก็เริ่มสิเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นมาพอได้เก็บกินอยู่กันครับผม นี่สงสัยว่าผมหดปุ๋ยมันหลายโพดพี่น้อง มันใบมันสิออกเป็นสีขาวๆ ผมว่ามันฝุ่นมาแต่ไสมาจับใบมันซั่น มาใบเบิ่งมันบ่แม่นครับผม มันอาจสิเป็น เอ่อ เป็นจากการที่เกิดขึ้นจากการที่ผมหดปุ๋ยหลายโพด มันก็เลยเฮ็ดให้มีคราบขาวๆออกมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยงดปุ๋ยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าอาการนี้มันสิหายไปบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีหยังมาอัปเดตมาฝากพี่น้องอีกเนาะครับเนาะ แล้วก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ บ่กดติดตามบ่กดแชร์ก็กดไลค์ให้หลายๆนะครับผมเพื่อสิเป็นกำลังใจให้กับทางสวนสลิลทิพย์นะครับเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีหยังมาฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม